สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Catness Tui นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว ช่วงนี้เป็นปลายเดือนกันยายนแล้วอากาศเย็นลงแล้ว เราชอบอากาศที่ญี่ปุ่นช่วงนี้ที่สุดเลยเพราะว่ามันไม่ร้อนไม่หนาวกำลังสบาย คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะก็เลยเป็นอะไรที่เบาๆสบายๆย่อยง่าย ค่ะตามหัวข้อเลยก็เป็นสิบนิสัยหรือพฤติกรรมบางอย่างของคนญี่ปุ่นที่เราคิดว่ามันฝังลึกลงไปใน ดี เอ็น เอ ของพวกเขาไปแล้ว มันอาจจะมาจากมารยาทหรือสิ่งที่คนที่ทำก่อนหน้านั้นแล้วคิดว่าดี คนรุ่นหลัง คนรุ่นต่อๆมา คนทั่วๆไปทุกๆคนก็เลยทำตาม แล้วทำตามเป็นแพทเทิร์นจนติดเจอสถานการณ์เดิมๆเนี่ยก็ทำอย่างเดิมโดยที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเลย มันทำงานเหมือนระบบประสาทอัตโนมัติไปเลยพฤติกรรมหรือนิสัยเหล่านี้บางทีมันอาจจะสะท้อนถึงวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่น แล้วก็สะท้อนว่าเขาเป็นชนชาติที่รักษามารยาทกันมากๆ จนบางอย่างเนี่ยมันกลืนเข้ากับบุคลิกแล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคนญี่ปุ่นไปแล้ว แล้วมันก็มีหลายข้อด้วยนะที่แบบว่าคนต่างชาติที่มาใช้ชีวิตร่วมกับคนญี่ปุ่นในสังคมญี่ปุ่นเนี่ย ติดพฤติกรรมเหล่านั้นจนเป็นนิสัยไปด้วย เราแอบสังเกตมาสิบข้อค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ข้อแรกค่ะคือการอาบน้ำร้อนตลอดทั้งปี ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นนะหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่ยอมอาบน้ำเย็น แล้วน้ำเย็นที่ว่าคือน้ำอุณหภูมิห้องอุณหภูมิปกตินะไม่ใช่ไอซ์บาธแต่อย่างใด ก่อนอื่นเราเข้าใจว่าบ้านเขาเนี่ยหน้าหนาวมันหนาวมากแล้วก็หนาวยาวนาน และน้ำประปาเนี่ยคงเก็บไว้แบบลึกมาก มันก็ถึงออกมาเย็นแทบตลอดทั้งปี แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่อากาศที่ญี่ปุ่นมันร้อนมากๆ ก็คือช่วงหน้าร้อนใช่ไหมคะ ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาจนถึงกลางเดือนกันยายน แล้วก็จะร้อนพีคที่สุดคือช่วงเดือนสิงหาคม และในช่วงที่มันร้อนจัดๆเนาะ น้ำประปาเนี่ยมันก็จะไม่ได้เย็นขนาดนั้น มันก็จะมีบางวันที่แอบอุ่นบ้าง คือในช่วงนั้นเราจะอาบน้ำปกตินี่แหละ ขนาดอาบน้ำอุณหภูมิปกติโดยไม่ผ่านความร้อนเนาะ ออกมาไม่ถึงห้านาทีมันก็เหงื่อซึมอีกแล้ว เพราะมันร้อนอบอ้าวคล้ายๆบ้านเรา เผลอๆร้อนมากกว่าบ้านเราด้วย ก็พอเอาเรื่องนี้ไปคุยกับคนญี่ปุ่นค่ะ เขาก็บอกว่า เอ้ย เราแข็งแกร่งมากอะ ทนได้ไงอาบน้ำเย็น ซึ่งเราก็คิดในใจเนาะ คนญี่ปุ่นต่างหากที่แข็งแกร่งร้อนขนาดนี้อาบน้ำร้อนได้ยังไง เหตุผลอย่างหนึ่งเลยก็คือร่างกายเขาชินกับน้ำอุณหภูมิสูงตลอดเพราะว่าบ้านเขามันหนาวมากแล้วก็หนาวยาวนานใช่ไหมคะ คือกว่าค่อนชีวิตของคนญี่ปุ่นเนี่ยอาบน้ำร้อน หลายคนคือชั่วชีวิตเลยอาบแต่น้ำร้อน ร่างกายหรือผิวหนังที่มันแบบไม่เคยเจอน้ำเย็นเลยเนี่ยพอโดนน้ำเย็นแม้จะอากาศร้อนก็ตามเนาะผิวหนังเหมือนเออมันจะสะดุ้งสะท้านหนาว น้ำเย็นเป็นอะไรที่อันตรายไม่เป็นมิตรต่อร่างกายและถ้าจะให้พูดให้ชัดเนาะ ถ้าเปรียบกับคนไทยเนี่ย มุมมองในการอาบน้ำของคนญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างแตกต่าง คนไทยเราเนี่ยจะอาบน้ำเพื่อชำระร่างกาย ให้สะอาดเติมความสดชื่น ในขณะที่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาอาบน้ำเพื่อเป็นกิจกรรมสิ้นสุดของวัน กิจกรรมการพักผ่อนอย่างแท้จริง ต่อให้อาบน้ำแล้วหลังจากนั้นจะมีเหงื่อออกเพราะว่ามันร้อนก็ไม่เป็นไรค่อยไปหาเติมความสดชื่นด้วยวิธีอื่นอย่างการดื่มเครื่องดื่มเย็นหรือการเปิดแอร์เปิดพัดลม ขนาดที่บริษัทเราเนาะจะมีซิงค์ล้างมือ แล้วมันจะมีปรับอุณหภูมิน้ำได้ เราก็จะเป็นคนที่เลื่อนไปที่น้ำเย็นเสมอ เพราะว่าแค่ล้างมือเองมันไม่ได้ว่าเออต้องใช้น้ำร้อนขนาดนั้น ไม่อยากให้มือเหี่ยวส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็มันร้อน แต่เราสังเกตค่ะ ทุกครั้งที่เราปรับไปที่น้ำเย็นปุ๊บเนี่ย คนที่ใช้ต่อจากเรา เขาก็จะปรับเป็นน้ำร้อนเสมอ คือโดนน้ำเย็นไม่ได้เลยจริงๆ ข้อสองค่ะ ต้องแลกนามบัตรด้วยสองมือเสมอ ข้อนี้ก็เป็นมารยาทข้อหนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่คนญี่ปุ่นทุกคนเนี่ยทำแบบนี้ตลอด คือการยื่นนามบัตรให้สองมือ แล้วก็โค้งนิดๆเนาะ แล้วก็การรับก็ต้องมีการแบบดูก่อนที่จะเก็บ ไอ้เรื่องการยื่นนามบัตรหรือสิ่งของเล็กๆให้สองมือเพื่อแสดงความให้เกียรติฝ่ายตรงข้ามเนี่ย มันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ไปแล้วจริงๆ เราเคยมีโอกาสได้แลกนามบัตรกับคนญี่ปุ่นแล้วไปเดินเข้าไปช่วงที่แบบเขาไม่ทันตั้งตัวมันจวนตัวฝั่งเขาอะ เขาหันมาเห็นเราก็เลยแบบ เออ ตกใจนิดหน่อย แล้วก็หยิบนามบัตรของตัวเองออกมา แล้วก็ ตอนแรกมีมือเดียวที่ว่าง คืออีกมือนึงถือกระเป๋าอยู่ไง เขาก็เลยแบบว่าเอากระเป๋านั้นอะไปหนีบไว้ที่หว่างขา แล้วก็เอาอีกมือนึงมาจับให้มันเป็นลักษณะแบบเนี้ย คือจะเห็นได้ว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยมันทำงานอัตโนมัติจริงๆเนาะ คือการที่เขาเอากระเป๋าไปหนีบไว้ที่หว่างขาเนี่ย มันจะมองดูสุภาพหรือไม่สุภาพ ดูตลกยังไงเขาก็ไม่แคร์ เขาแคร์ตรงนี้ต้องสองมือ ข้อสามค่ะ การอุทานแบบคนญี่ปุ่น ใช้คำอุทานยังเหมือนกันเป๊ะ ในภาษาญี่ปุ่นมันก็มีคำอุทานที่มีความหมายและไม่มีความหมาย แต่ในสถานการณ์คล้ายๆกันเนี่ย คนญี่ปุ่นจะใช้คำอุทานออกมาเหมือนกันเป๊ะๆ ต่างจากคนไทยตรงที่ว่าเรายังมีหลายคำ อย่างเช่นเวลาคิดหนัก คิดอะไรไม่ออก หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากเนี่ย คนญี่ปุ่นก็จะแบบ ทำเสียง เหมือนเผ็ดอะแบบ แล้วก็ทำคิ้วขมวด อาจจะจับกุมขมับด้วยอะไรเงี้ย อันเนี้ยมันก็เป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของคนญี่ปุ่นเนาะ คือมันฝังเข้ากับบุคลิกของคนญี่ปุ่นไปเลย ก็จะมีแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยแหละที่แบบ เงี้ย เวลาเจอสถานการณ์ยากๆก็จะแบบ แล้วก็เวลาที่นึกอะไรออกก็ อ่า แล้วก็ อืม แล้วก็ อ่ะ ไอ้อุทานว่า อ่ะ เงี้ย คือเราเจอแทบทุกคน แทบทุกแบบ ใน ไดอะล็อก สนทนาอันนึงเนี่ยต้องเจอพูดออกมาแล้วว่ามี อ่ะ อ่ะ อย่างเงี้ย อย่างบ้านเราอาจจะหมายความว่า อ๋อ อ้อ อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะไม่ใช้กับแทบทุกสถานการณ์นะ เพราะว่ามันแบบอาจจะคำนึงถึงความสุภาพหรือไม่สุภาพด้วย คุยกับคนระดับไหนด้วย แต่คนญี่ปุ่นนะคำว่า อ่ะ เนี่ยคือปกติเลยใช้กับคนได้ทุกระดับ แล้วก็ใช้แทบทุกสถานการณ์ด้วย อ่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ ขอบคุณที่ดูแลนะคะ คือคำอุทานเหล่านี้ตอนแรกเราติดแค่คำว่า อื้อ อืม เงี้ยเนาะ ก็ติดบ้าง แต่หลังๆเราก็ไม่ค่อยอื้อแล้ว ก็คือเริ่มเป็นธรรมชาติมากขึ้น แต่คำว่า อ่ะ เนี่ยเริ่มติด อ่ะ สวัสดีค่ะ เออ บางทีมันก็ไม่มีความหมายอะไรเนาะ ไม่ได้แสดงว่าเราตกใจหรืออะไรด้วย แต่มันเหมือนเป็นคำสร้อยที่แทรกมาในประโยคเฉยๆอะ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งที่เราคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจ เวลาคนญี่ปุ่นเขานั่งหรือลุกเนี่ย เขาจะมีโยโกโช เอกลาเซ แล้วก็อะไรอีกโยโชคือแบบสามคำเนี้ยก็จะเป็นอะไรที่แบบไม่มีความหมาย แต่คนญี่ปุ่นก็จะใช้แค่นี้เลย เออ เวลานั่งหรือลุกเนี่ย อันเนี้ยคือในภาษาบ้านเรามันไม่มี มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออแปลกใจเนาะ ก่อนไปข้อต่อไปเดี๋ยวเราเสริมให้นิดนึง มันจะมีคำหนึ่งที่ไว้ใช้ตอนที่แบบรู้สึกไม่พอใจ ซึ่งอันเนี้ยคนไทยต้องระวังเพราะว่าบ้านเราเนี้ยมันไม่ได้แบบว่าร้ายแรงหรือความหมายไม่ดีขนาดนั้น คือคนไทยบางคนอาจจะติดด้วยซ้ำ แต่ที่ญี่ปุ่นที่ทำงานทำไม่ได้ สำหรับคนญี่ปุ่นอะคำนี้มันค่อนข้างซีเรียส และมันมีความหมายเชิงแบบ ยาก รำคาญ ไม่พอใจอะไม่ว่าจะเป็นการกับตัวเองหรือจิใส่คนอื่นเนี่ยคือในที่ทำงานคือห้ามเด็ดขาด ถ้าเกิดใครโดนคนญี่ปุ่นจิใส่เนี่ยสามารถร้องเรียนได้เลยเป็น harassment อย่างหนึ่ง ข้อสี่ค่ะอาจจะไม่ได้แปลกใหม่ เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วคนญี่ปุ่นเขาจะโค้ง เพื่อแสดงความเคารพโค้ง เพื่อแสดงความขอโทษ โค้งคำนับเออแสดงความให้เกียรติ โค้งในหลาย ๆ สถานการณ์ เพราะคนญี่ปุ่นเขาเนี่ยรู้ว่าการโค้งเนี่ยใช้กันมาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนอีกเนาะก็โค้งกันทุกคนโค้งจนเป็นนิสัย โค้งจนกลายเป็นระบบอัตโนมัติ คล้าย ๆ การไหว้ของบ้านเรา แต่ยังไงก็ตามคนไทยเราเนี่ยไม่ได้ไหว้จนเป็นระบบอัตโนมัติไหมไม่ได้ไหว้จนติดเป็นนิสัย เราจะไหว้ก็ต่อเมื่อสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเออมันสมควร ก็คือการไหว้เนี่ยมันมีน้ำหนัก เอาไว้ใช้ในสถานการณ์ที่เราคิดว่าเหมาะสมควรแก่การไหว้ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็ใช้กับคนไทยด้วยกัน แต่คนญี่ปุ่นการโค้งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ไปแล้วจริงๆ คือจะใช้ทุกสถานการณ์ ใช้กับคนทุกคนในโลกไม่ว่าเขาจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือไม่ก็ตาม และการโค้งของบ้านเขามันมีหลายเลเวลเนาะ โค้งแบบเออโค้งแค่หัวกับหัวไหล่ แล้วก็โค้งแบบขอโทษคือโค้งแบบหนักมาก แล้วอย่างที่บอกว่ามันติดอยู่กับบุคลิกคนญี่ปุ่นจริงๆ คือเวลาแบบอย่างเจอกันอย่างลากันเงี้ยบางทีก็โค้งแบบไม่รู้กี่ครั้งโค้งจนกว่าจะลับตากันไป แล้วก็อากัปกิริยาตอนก่อนที่จะโค้งเนี่ยเขาก็จะต้องหลังตรงกันก่อน คือแบบมันจะดูแบบเออเก้ๆกังๆดูจัดระเบียบท่าทางเงี้ย ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์ของคนญี่ปุ่นไปจริงๆ ข้อห้าค่ะ ขอโทษกันจนติดปาก ผิดไม่ผิดก็ขอโทษไว้ก่อน ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีคำขอโทษอยู่หลายเลเวลหลายสถานการณ์ และก็นอกจากคำขอโทษของเขาเนี่ยจะใช้ตอนรู้สึกผิดใช้ตอนที่ก่อนจะรบกวนใครเนี่ยก็ยังมีการขอโทษเพื่อลดความตึงเครียดของบรรยากาศตรงนั้นด้วย คือคำนี้เนาะที่จริงอันนี้เป็นสากลเพราะว่าภาษาอังกฤษก็มีคำว่า excuse me ใช่ไหมแต่บ้านบ้านเราใช้คำว่าขอโทษทีนะคะอะไรเงี้ยแต่ที่ญี่ปุ่นค่ะเขาใช้คำนี้แบบลึกซึ้งแล้วก็ใช้กันบ่อยกว่า ในบางสถานการณ์ที่เราเป็นฝ่ายได้รับคำขอโทษคำนี้เนาะบางทีเราก็รู้สึกว่าเออไม่เห็นจะโดนรบกวนอะไรเลยทำไมขอโทษแล้วล่ะ ก็เพราะว่าเขาขอโทษกันจนเป็นระบบอัตโนมัติไงอย่างเราเคยไปอ่าตามร้านเงี้ยจ่ายเงินพนักงานถามว่ามีบัตรสมาชิกไหมเราบอกว่าไม่มี แล้วพนักงานก็ตอบมาอย่างเร็วว่าเออขอโทษที่ถาม เพราะการขอโทษเนี่ยมันเชื่อมกับบริบทเขาด้วยมั้งเขาเป็นพนักงานแล้วเราเป็นลูกค้าเขามาถามอะไรเราแล้วเราแบบเออตอบว่าไม่มีบัตรสมาชิกของร้านนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยดูอาจจะเป็นการละลาบละล้วงไปถามลูกค้าถึงขั้นนั้น แต่ถ้าเอาตรงๆถามว่าพนักงานคนนั้นนะเขาคิดขนาดนั้นไหมว่าเขาละลาบละล้วงเราก็ไม่หรอก เราคิดว่าพนักงานละลาบละล้วงเราไหมเพราะที่มาถามว่าเรามีบัตรไหมก็ไม่หรอกแต่ด้วยความที่การพูดขอโทษกลับมาแบบนั้นนะมันเหมือนเป็นแพทเทิร์นที่เขาเรียนมาอยู่แล้วอะคืออาจจะไม่เรียนมาคุ้นเคยมาได้ยินมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็เลยทำตามแล้วก็คิดว่าดีก็คิดว่าดีแล้วก็เลยทำตาม การขอโทษทั้งๆที่ไม่ได้ผิดเนี่ยก็ถือเป็นพฤติกรรมอัตโนมัติของคนญี่ปุ่นเหมือนกัน ต่อไปข้อหกเดี๋ยวไปดูเรื่องใกล้ตัวกันบ้าง คือการปิดฝาชักโครกทุกครั้งหลังจากใช้ ทำไมเราถึงคิดว่าปิดฝาชักโครกทุกครั้งเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่ฝังใน ดี เอ็น เอ ของคนญี่ปุ่น พอเขาทำกันทุกคนทำจนกระทั่งฝาชักโครกรุ่นใหม่ๆที่ออกมาวางขายเนี่ยก็มีระบบเซ็นเซอร์ที่ปิดเองได้อัตโนมัติหลังจากคนใช้ ก่อนอื่นข้อดีของการปิดฝาชักโครกเนี่ยเวลากดชักโครกใช่ไหมคะน้ำในชักโครกมันถ้าเกิดมันกระชอกกระเด็นขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ไม่ออกมาเชื้อโรคจะได้ไม่ฟุ้งกระจายแต่อีกเหตุผลหนึ่งก็คือมันจะช่วยประหยัดไฟในหน้าหนาวเพราะว่าหน้าหนาวที่ญี่ปุ่นมันหนาวมากแล้วก็ห้องน้ำเขาจะมีเบาะนั่งเนาะเขาจะมีตัวทำความอุ่นให้มันอุ่นตลอดเวลาอย่างเราลุกมาเข้าห้องน้ำตอนเช้าอะไรเงี้ยเวลานั่งปุ๊บจะได้ไม่สะดุ้งแล้วถ้าเปิดฝาชักโครกค้างไว้ตลอดโดยที่ไม่ปิดเนี่ยไอ้เครื่องทำความอุ่นใต้เบาะรองนั่งเนี่ยมันก็จะทำงานหนักอยู่ตลอดก็จะกินไฟเพราะฉะนั้นค่ะคนญี่ปุ่นเขาเลยจะถูกสอนแล้วก็เห็นคนอื่นทำว่าอ่ะใช้ชักโครกเสร็จแล้วก็ต้องปิดจนกระทั่งชักโครกรุ่นใหม่เนี่ยปิดเองได้อย่างที่เราบอกไปก็ถือเป็นนวัตกรรมที่ต่อยอดมาจากพฤติกรรมที่ฝังรากของคนญี่ปุ่น ข้อเจ็ดถอดรองเท้าก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าสถานที่ใดๆต้องหันหัวรองเท้าออกเสมอ เวลาคนญี่ปุ่นจะเข้าบ้านจะเข้าไปในสถานที่ที่มัน ต้องถอดรองเท้าเนี่ยคือทุกที่แหละถ้าต้องถอดรองเท้าเขาจะถอดรองเท้าแล้วก็เลียงให้หัวรองเท้าหันออกไปทางทิศที่เขาเดินมาไปทางประตูไปทางทางออกเสมอ และในกรณีที่เป็นแขกสมมติไปออนเซ็นเนี่ยเรามีพนักงานต้อนรับอยู่เวลาเราถอดรองเท้าปุ๊บพนักงานจะรีบวิ่งเข้ามาจัดรองเท้าเราให้มีลักษณะอย่างที่บอกเป็นหัวหันหัวชี้ออกไปทางประตู นั่นแหละค่ะก็เพื่อความสะดวกสบายเวลากลับเข้ามาใส่รองเท้าเนี่ยเราจะได้สวมแล้วก็เดินออกไปเลยก็เป็นการลดขั้นตอนการกลับตัวไปมาเพิ่มความสะดวกให้มันรวดเร็วมากขึ้นบางคนก็ไปโยงว่าพอญี่ปุ่นเป็นประเทศภัยพิบัติใช่ไหมถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะได้แบบรีบสวมรองเท้าแล้วก็ออกไปเลยซึ่งเอาจริงๆเราไปถามคนญี่ปุ่นน้อยคนที่จะรู้แต่เหตุผลหลักๆที่คนญี่ปุ่นบอกว่าทำไมต้องเรียงรองเท้าเนี่ยก็เพราะว่ามันดูเรียบร้อยสะอาดตาแล้วก็เลยเป็นพฤติกรรมที่คนอื่นเห็นแล้วก็จดจำแล้วก็ใช้กันต่อเนื่องกันมาคนญี่ปุ่นเลยแทบจะทุกคนแหละเวลาจะเข้าบ้านเนี่ยก็ต้องหันหลังแล้วก็ถอดรองเท้าเพื่อให้รองเท้ามันอยู่ลักษณะที่แบบหันหัวออกข้างนอกซึ่งถ้ามองจริงๆแล้วมันก็ต้องมีการหันกลับตัวครั้งนึงอยู่แล้วเนาะอย่างคนไทยเนี่ยถอดแล้วก็เดินเข้าไปแล้วเวลาตอนที่จะออกจากที่นั่นอ่ะเราก็ หันกลับตัวแล้วก็ใส่แล้วก็เดินออกไป ซึ่งเออยังไงก็มา <laughs> มีการกลับตัวครั้งหนึ่งอยู่แล้ว แต่คนญี่ปุ่นเลือกที่จะทำครั้งแรกเพราะว่าอาจจะแบบเออเผื่อเวลาไว้ เผื่อมีอะไรต้องรีบออกไป และอีกอย่างหนึ่งคือมัน ดูแบบเป็นระเบียบเรียบร้อย ข้อแปดค่ะ โทรศัพท์น่าจะโดนปิดเสียงเอาไว้ตลอดเวลาไม่ว่าที่ไหน คือส่วนใหญ่ในสังคมคนญี่ปุ่นก็ค่อนข้างอ่าซีเรียสเรื่องเสียงรบกวนผู้อื่น และอีกอย่างหนึ่งเรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็สำคัญ ถ้าในเวลางานเวลาเรียนอะไรเงี้ยก็คือจะปิดเสียงเป็นเรื่องปกติเลยอันนั้น แต่ว่าที่เราสังเกตคือไม่ว่าที่ไหนร้านอาหาร เออที่ต่างๆบนรถไฟก็จะปิดเสียงโทรศัพท์เอาไว้ตลอด เรียกว่าตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเราแทบไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ เสียงแจ้งเตือนในโทรศัพท์จากที่ไหนเลย อาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องเสียงรบกวน แล้วเวลาอยู่ในที่ทำงานพอปิดไปแล้ว อยู่บนรถไฟก็ปิดไปแล้ว ก็จะเปิดใหม่อีกทีก็คงแบบว่าเออไม่มีใครกลับมาปิดปิดเปิดเปิดก็ปล่อยให้มันปิดเสียงไว้อย่างนั้น คือบ้านเขาเนี่ยมันจะมีมารยาทอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ บนรถไฟเนี่ยห้ามคุยโทรศัพท์ในอดีตเนี่ยมันถูกห้ามเพราะว่าคลื่นโทรศัพท์เนี่ยมันอาจจะไปรบกวนอุปกรณ์ทางการแพทย์ของผู้ป่วยที่ขึ้นมาบนรถไฟด้วยอย่างแถบที่นั่งพิเศษ แต่ปัจจุบันถึงมีการพิสูจน์ออกมาแล้วว่าเออคลื่นโทรศัพท์เนี่ยมันแทบไม่มีผลอะไรต่ออุปกรณ์การแพทย์เลย แต่คนญี่ปุ่นก็ยังจะเลือกปิดเสียงและเลือกที่จะไม่คุยโทรศัพท์บนรถไฟ เพราะทำกันมาอย่างนั้นจนติดเป็นนิสัยแล้วก็มองว่าการที่แบบเออไม่ใช้เสียงดังรบกวนผู้อื่นบนรถไฟเนี่ยเป็นข้อหนึ่งของมารยาทแต่ข้อนี้เนาะจริงๆแล้วมันก็จะขัดกับมารยาทข้อหนึ่งของคนญี่ปุ่น คือเวลาเดินทางไปไหนมาไหนหรือการไปไหนมาไหนกันในกลุ่มคนเล็กๆอย่างสองคนเนี้ยสมมุติไปกับหัวหน้าไปกับเพื่อนร่วมงานที่แบบอาจจะอาวุโสกว่า คือต้องมีฝ่ายหนึ่งที่แบบคอยหาเรื่องคุยตลอดเวลาเพื่อรักษาบรรยากาศ คือเขาจะไม่มีแบบว่าเอามือถือมาเล่นเพื่อแบบเออปล่อยให้ dead air มันเกิดขึ้น แล้วก็จะไม่ค่อยคุยกันถึงเรื่องที่แบบอยู่ในมือถือด้วยนะ อย่างเช่นดูข่าวนี้หรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะไม่ค่อยเอามือถือขึ้นมาเลยอะ คือมือถือมันโดนมองเป็นของใช้ส่วนตัวมากๆที่แบบไม่ควรเอาขึ้นมา แล้วการจะใช้มือถือจริงๆเนี่ยก็ต้องเวลาที่เรามีเวลาพักเวลาส่วนตัวของเราจริงๆ ก็นั่นแหละเขาก็เลยต้องสร้างบทสนทนาขึ้นมาแล้วเวลาคนเหล่านี้ขึ้นรถไฟเนาะคนเหล่านี้ก็จะคุยกันคุยกันเรื่อยๆ ซึ่งเราก็ถ้าคิดว่าเทียบกับมารยาทการใช้มือถือ ถ้าคนคุยโทรศัพท์แล้วเสียงดังรบกวนคนอื่นเนี่ย คนที่คุยกันบนรถไฟแบบเนี้ยส่งเสียงดังรบกวนมากกว่าอีก ข้อเก้าค่ะ พกผ้าเช็ดหน้าส่วนตัวไปทุกที่ในทุกๆวัน ตอนเราเด็กๆที่อยู่ไทยอะเราพกเนาะ ก็เด็กผู้หญิงพกผ้าเช็ดหน้าเป็นเรื่องปกติ แต่พอเริ่มเข้ามหาลัยก็ไม่ได้พก แล้วก็ไม่แน่ใจว่าทุกวันเนี้ยญี่ปุ่นเป็นประเทศสุดท้ายหรือเปล่าที่ยังพกผ้าเช็ดหน้าไปไหนต่อไหน ผ้าเช็ดหน้ามันก็มีประโยชน์นะในเชิงเอาไว้เช็ดมือซับเหงื่ออะไรเงี้ย คือมันก็เป็นสิ่งของที่เอาขึ้นมาใช้ได้ตลอด แต่ว่าอย่างที่ไทยเราอาจจะชินตรงที่ว่าเราไปเข้าห้องน้ำสาธารณะแล้วมันมีที่เป่ามือมีที่ช่วยให้เช็ดมือ เราก็เลยคิดว่าผ้าเช็ดหน้าจะไม่จำเป็นสำหรับการเช็ดมือ แต่ที่ญี่ปุ่นก็ไม่ใช่ทุกที่ที่จะมีที่เป่ามือให้ แล้วก็มีแบบทิชชู่ให้เช็ดมือให้ ส่วนใหญ่อะแทบไม่ ไม่เยอะที่มีก็เลยต้องพกภาชนะเองแล้วคือการรักษาความสะอาดส่วนตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องข้อหนึ่งของมารยาทจริงๆว่ามือเราจะต้องไม่เปียกเวลาออกจากห้องน้ำคือก็พกภาชนะเช็ดไปเลยให้เรียบร้อย จะได้ไม่ต้องไปทำน้ำหยดลงพื้นทีหลังอะไรอย่างนี้ ข้อนี้ก็มาจากการระวังความสะอาดในส่วนตัวของตัวเองเพื่อไม่ให้ไปทำอะไรรบกวนผู้อื่น ข้อสิบค่ะ ข้อสุดท้ายไม่เอาร่มเปียกเข้าไปในที่แห้ง ไม่ว่าจะเป็นบ้านร้านอาหาร ห้างร้านที่ไหนๆก็แล้วแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาพกร่มแล้วร่มมันเปียกฝนเนี่ยเขาก็จะไม่เอาร่มเข้าไปทั้งๆที่มันเปียก คือถ้าน้ำที่ติดมากับร่มเนี่ยมันไปหยดใส่พื้น มันจะทำให้พื้นดูไม่สะอาด บางคนมาเหยียบก็อาจจะลื่นไปด้วย เพื่อเป็นการรองรับพฤติกรรมฝังรากพฤติกรรมนี้นะคะ ไม่ว่าที่ไหนเรายืนยันว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีทุกที่ไอ้ที่รองร่มหรือกระทั่งไอ้ที่พลาสติก เครื่องแจกพลาสติกไว้สวมร่มเนี่ยต่างจากที่ไทยตรงที่ว่ามันไม่ทุกที่ขนาดนี้ ถ้าร้านธรรมดาอย่างในเซเว่นหรืออะไรเงี้ยเออไม่มี มันไม่ใช่ว่าคนไทยไม่รักความสะอาดไม่กลัวน้ำหยดอะไรนะ แต่ว่าเรื่องของเรื่องคนไทยไม่ค่อยพกร่ม ยิ่งถ้าเทียบกับที่นี่เนาะคือฝนที่ไทยเวลามันตกแล้วมันตกหนักมาก คือมีร่มก็ก็เอาไม่อยู่ก็เปียกอยู่ดี คนไทยเลยเลือกที่จะแบบอยู่ในเคหสถานก่อนที่จะออกหลังจากฝนตก แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยฝนมันจะตกแบบไม่ถึงกับหนักมาก คือต่อให้มันตกหนักมาก คนก็ยังเลือกที่จะใช้ร่มแล้วก็เดินออกไปอยู่ดี อย่างฤดูฝนเนี้ยทุกคนก็เลยพกร่มออกจากบ้านกันเป็นเรื่องปกติ โอเค จบแล้วก็เป็น สิบ ข้อที่เราแอบสังเกตมาจากการที่เราอยู่ร่วมกับคนญี่ปุ่นมาระยะหนึ่ง หรือใครคิดว่าคนญี่ปุ่นยังมีพฤติกรรมที่ฝังใน ดี เอ็น เอ มากกว่านอกเหนือที่เราพูดไปเนี่ยก็ลองเอามาแชร์กันได้นะ เราก็อยากรู้เพิ่มเติมเหมือนกันว่ามีอะไรอีก คลิปนี้ก็ถือเป็นข้อมูลที่ย่อยง่ายๆ สนุกๆ เอามาแชร์ให้ฟังเล่นๆกันอย่างที่เราโพสต์หน้าช่องก่อนหน้านี้เนาะว่าช่องเราที่ผ่านมาเนี่ยโดนอัลกอริทึมเล่นงาน จากการที่ลงคลิปรถไฟก็มีผู้ชมหน้าใหม่เข้ามาเยอะมาก แต่ว่าผู้ชมหน้าใหม่ที่สนใจคลิปรถไฟเนี่ยก็ไม่สนใจคลิปแนวนี้ทำให้หลังจากที่เราลงคลิปรถไฟแล้วเราลงคลิปปกติเนี่ยคนจะแบบหนีไปหมด แล้วก็อัลกอริทึมมันก็จะตัดสินว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่อาจจะไม่มีคุณภาพหรือเปล่าคนดูเก่าๆไม่กลับมา คือคนดูเก่าๆเนี่ยคือหมายถึงคนดูที่ engage ล่าสุดก็คือมาจากคลิปรถไฟ นั่นแหละ แล้วก็เราก็ลงคลิปเที่ยวด้วย ปกติคลิปเที่ยวเราก็ไม่ค่อยมีคนดูมากอยู่แล้ว ยกเว้นคนที่ชอบเที่ยวสไตล์เดียวกับเรา ก็เลยคิดว่าอยากจะลองแก้ปัญหาด้วยการลงคลิปข้อมูล แชร์ข้อมูลสนุกๆเบาๆง่ายๆ ที่มันเออดูแล้วได้ความรู้ด้วยไม่โดนยัดเยียดเกินไป ก็สักเดือนละคลิปสองคลิปเนาะ เราก็คิดว่าข้อมูลที่เรา อยากแชร์เนี่ยก็ค่อนข้างมีความสนุกอยู่ในตัวนะ มันก็น่าสนใจอีกแบบนึง แล้วก็เรามีอีกเพียบเลย โอเคค่ะ สำหรับทุกคนที่ยังชมมาจนถึงท้ายคลิปเนี้ยก็ขอบคุณมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆหน่อยแต่ก็จะพยายามอัพให้ได้อาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ รถไฟถ้าใครอยู่อีกช่องนึงเนาะเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ไปเลยละกัน ก็คือจะลงสิ้นเดือนนี้มีข้อมูลที่เตรียมไว้ยังอัดแน่นมากๆสำหรับแฟนรถไฟตามไปดูกันได้นะคะ อาทิตย์หน้า โอเค ขอบคุณที่รับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย